เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยข้างหลังก็ใกล้แล้วเว้ย นี่ล้ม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 หนึ่งล้มหนึ่ง ล้ม มาอีกชิบหาย เอ้ยล้มสามโอ้โหอย่าแหลกก่อนนี้ดิอย่าแหลกอย่าแหลก โอเคโอเคได้ปืน โอเคแล้วปั๊มหนึ่งปั๊มหนึ่งก่อนแล้วปั๊มหนึ่งก่อนแล้วทุกคน ปั๊มหนึ่ง ขาดสองตัว เจอลูกซอง เอาเอาเอา โอเค โอเคครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม PUBG Mobile กับผมสองอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มากดโซโล่อีกเช่นเคย โซโล่ ซึ่งใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิป ซึ่งผมไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมก็พยายามทำไว้มันเยอะที่สุดเนี่ย พยายามหาคลิปลงให้ได้เยอะๆ อาจจะไม่ได้มีแค่เกม พับ จี นะ อาจจะเป็นเกมอื่น ด้วยนะ แต่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะทำเป็นคลิปอะไรต่อ ส่วนเกมหลักก็น่าจะเป็น พับ จี นี่แหละ โอเค ก็วันนี้โซโล่อีกแล้ว จะพบชะตากรรมเดิมปะเนี่ย <laughs> ชะตากรรมเดิมปะเนี่ย ผม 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 เดี๋ยวเจอผมที่พาราไดซ์ โอเค จากกดเจอพี่กอดแคทจังวะ <laughs> เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ไป ไปละครับ มีคนลงด้วยไหมเนี่ย ขอผมลงสงบสงบได้ไหม <laughs> พอดีมือถือไม่ดี มือถือมันแหลกอะ อยากได้ใหม่อะ มันอยากได้ใหม่ มือถือมันอยากได้ใหม่ ไหน โอ้โห สองตี้ สองตี้ ปะโถโคตรเยอะ โอ้โห ถึงก่อนผมด้วยนะ ไปแล้วครับ ไปเลยครับ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งหาปืน หาปืน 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 ขอปืนหน่อย เฮ้ย โอ้โห เจ็บ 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 หาปืน ปืน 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 โอเค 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 ได้ลูกซอง โอเค อย่าลกดิ อย่าลก ปึ๊บ เดี๋ยวผมฟิวก่อนนะทุกคน แล้วใครที่ยิงผมเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ เออ เออ เป็นกล่อง เป็นกล่องอีกแล้ว โอ้โห ให้ตายเถอะ กดใหม่อีกแล้ว กดใหม่ กดใหม่อีกแล้วครับ กดใหม่ โอเค เมื่อกี้โดนหัวลิงยิงตาย ปะโท เดี๋ยวผมจะมาแก้แค้น พาราไดซ์ ใครจากเจอผมลงมาได้ครับ พาราไดซ์ ไม่เห็นคนลงด้วยเลยวะ ทำไมไม่เห็นคนลงด้วยวะ ผมเทพเกินหรือเปล่าวะเนี่ย เออ คน น็อก น็อก น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งแล้วครับ ท่านผู้ชม น็อกหนึ่งแล้ว สองได้ซ้ำเข้าไปแล้วครับ เขาไม่ต้องเล่นออกเกมไปด้วยสวัสดิภาพ <laughs> ออกเกมด้วยสวัสดิภาพ ป้าบอกเขาแตกแล้วเนี่ย เฮ้ย มันมีเพื่อนเขาอยู่อะ ไปดีกว่าทุกคน อีก อันนี้ ทำไมนายไม่ถึงไม่ออกมา ผมอยู่นี่ครับ ผมกลัวคุณครับ โอเค งั้นผมหนีก่อนนะ <laughs> ผมไม่ได้คิดจะสู้เว้ย โผล่มาดิ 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 ผมไม่โผล่หรอกครับ ผมกลัวคุณ โอเค งั้นแกจงไปจากที่นี่ซะ เดี๋ยวผมจะถอยก่อนนะทุกคน ให้เขามาชาร์จเราดีกว่า ถ้าเราไปชาร์จเขานี้มีโอกาสแห้งสูงมาก นี่ยังยิงอยู่เลยฝั่งนู้นอะ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ เอ้ย เจอ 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 โอ้โห ไม่น็อก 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 หลบก่อนทุกคน ไม่น็อกได้ไงวะ โอ้โห เกาะเวลอะไรเนี่ย นายเกาะเวลอะไร <laughs> แข่งไปหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย มีปลาระเบิดด้วยแฮะ ปลาระเบิดด้วย เฮ้ย โอ้โห ยิงไม่ทัน ไอ้บ้าเอ้ย ยิงไม่ทันเฉยวะ ผมไม่ได้เอานกคู่ใจมาด้วยวะ จะได้มีเพื่อนคุย คุยกับท่านผู้ชมก็ได้ เนาะ ท่านผู้ชมเนาะ <laughs> หลอนด้วยวะเนี่ย ตูม ไม่เจอใคร เขาไม่มาติดกับดัก ห้าร้อย ไอ คิว ของผมบ้างหรอวะ นี่ไง ไปอีกหนึ่งลูก ตูม <laughs> โพสเถอะโพห้าร้อย ไอ คิว เฮ้ย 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 คนทุกคน เฮ้ย มีคน มีคน มีคนแอบ แอบ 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 นี่น็อกน็อกน็อกหนึ่ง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  เฮ้ย เฮ้ย มันไม่มีตัวมาข้างหน้าผม โอ้โหจะไปซ้ำเขาไม่ได้ด้วย มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ อะไรเนาะไอเอเออเออแองกี้เบิร์ด เดี๋ยวกันนะทุกคน ยังไม่ทำอะไรตอนนี้ตึง <laughs> ตึงมือเดี๋ยวผมตายอีกอะพูดมากเฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเคโอเคล้มหนึ่ง ล้มไปแล้วล้มไปแล้วครับล้มไปแล้ว สุดยอดเลยครับเจ้านาย ไม่ต้องชมไม่ต้องชมข้า เจ้าแองกี้เบิร์ดตัวแดง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหไอ้ข้างหลังก็มีนะ ใจโอ้ไม่เจอว่ะ ใจโอ้โหไม่เจออีก เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาดักผมดิ ไม่ชอบเลยนะไม่ดัก กูโหโอ้โหปิดประตูนี่ ไปดิโอ้โหไม่เจออีกแล้ว เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยข้างหลังลุกได้แล้วเว้ย นี่ล้ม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 หนึ่งล้มหนึ่ง ล้ม มาอีกชิบหาย เอ้ยล้มสาม ไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่น โอ้โหลูกหมดลูกหมดลูกหมด โอเค สี่คิวสี่คิวเพื่อนเขาอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ สี่คิวแล้วทุกคน เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเจอเจอเจอ เจออ๋ออ๋อวิ่งไปไหนของมันนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้นี่มันบอทนี่ว่ะ ตัวนี้บอทตัวนี้บอท แล้วคนอยู่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหลคนอยู่ไหนเนี่ย นี่มันต้องเล่นบอทไปกดมาใหม่ซะ <laughs> สุดยอดเลยสุดยอดเลยครับเจ้านาย แกไม่ต้องชมข้า เดี๋ยวข้ากลับไปข้าจะให้อาหารแกอย่างดีเลย สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เดี๋ยวกันนะทุกคน ไอ้ ไอ้ไอ้เหลืองยังไม่ตายนะ ไอ้เหลืองที่เรา ยิงเล็กเออ ล้ม ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นครับ ไม่ต้องเล่น เก็บของ เก็บของ เก็บของก่อนนะ เก็บของปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย มีตัวมา มีตัวมา โอเค โอ้โห เฮ้ย ก่อนจะหมด สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับเจ้านาย สุดยอดอีกแล้วเหรอ ข้ามสุดยอดอยู่แล้ว ต้องชมข้าก็ได้ <laughs> กดอะไรคุยกับ เอ เอ่อ อะไรห้อยกระเป๋าวะ เออ ผมจะเรียกตุ๊กตาห้อยกระเป๋าแล้วกัน เออ ผมจะเรียกอย่างนี้แหละ <laughs> ผม เอ้ย โอเค ก็นึกว่าคน ผมจะตั้งชื่อให้มันว่า ไอ เอ่อ ไออะไรดี
เดี๋ยวคิดชื่อไอโกะเลยกัน ไอโกะ <laughs> ไอเอ็งกี้เบิร์ดไอโกะโอเคโกะแดง ไปโกะ ไอลูกกระจอก ว่าไงครับลูกพี่ ไม่เป็นไรค่ะเรียกเฉยๆเดี๋ยวเติมยากันนะทุกคน <laughs> ก็อะไรคุยกับตุ๊กตาห้อยตุ๊กตาห้อยกระเป๋าตัวเองวะ ทุกคนคิดว่าผมปกติไหมเพราะว่าผมปกตินะ <laughs> ผมว่าผมปกติไปกันทุกคนไปบูตแคมป์ต่อดีกว่า เดินทางมานะ
แสนนาน <laughs> เออ มีคนยิง มีคนยิง เอามายังไงวะ ผมผ่านมาแล้วนะ เมื่อกี้อะตรงนั้นอะ ฮัลโหล มายังไง พวกแกมายังไงเนี่ย ผมจะโยนตุ๊กตา Angry Bird ผมไปสำรวจก่อน อย่าเลยครับ เจ้านายอย่าเลย ผมกลัวครับ เองไม่ต้องกลัวเองมาครับข้า เพราะว่าข้าคุมแถวนี้ <laughs> ไม่ต้องกลัวใครทั้งสิ้น แถวนี้ผมคุม ใช่แล้วครับเจ้านาย เจ้านายไม่กลัวงูเหรอ ผมไม่กลัวครับ ผมไม่กลัว เฮ้ย เสียงลงแล้ววะ เสียง เฮ้ย โอ้โห มานอนงูเฉยเลยวะ ไปทนไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> รอโคตรนานเลยเนี่ย เขาไม่ออกมาสักทีวะ โอ้โห วงไปนู่นเลย ต้องไปเคลียร์แล้วล่ะ ไปเลยครับเจ้านาย มาดิครับ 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 ผมว่าอยู่ข้างหน้าแน่เลย ผมกลัวงูฉกมากเลย มาดิ เอาเฮ้ย เฮ้ย ผมว่าแล้ว <laughs> แห้งอีกแล้วอ่ะ เก้าคิวแล้วนะ ผมไม่น่าเดินไปหางูเลยวะ จกตายซะงั้น <laughs> เคยมีคำเล่าขานว่าความพยายามอยู่ที่ไหน <laughs> ความสำเร็จอยู่ที่นั่น <laughs> มาเรายังไม่ท้อเว้ย ไปอีกพาราไดซ์ โอ้โห เมื่อกี้ก็ เดินไปหางูโดนงูฉกตายเลยวะ โอ้โหสองตัว สองตัวหนึ่งสอง สามสี่อุ๊ยสี่ตัวเลยปะเนี่ย โอ้โหแห้งอีกปะเนี่ย โหลมีใครอยู่ ไม่ไม่ใช่มีใครดีวะมีแน่นอน <laughs> ขอปืนหน่อยครับขอปืนหน่อยโอ้โหอย่าแหลกตอนนี้ดิอย่าแหลกอย่าแหลก โอเคโอเคได้ปืน โอเคน้องน้องหนึ่งน้องหนึ่งไปแล้วน้องหนึ่งไปแล้วทุกคน น้องน้องยิง ขวาสองตัว โอ้ลูกซอง เอาเอาเอา โอเค เดี๋ยวหมดตีเลยวะ เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ สุดยอดยิงคนคนนี้ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมชมผมอยู่ ไอ้ทำไมมันสุดยอดจังวะไอ้คนนี้ ถ้าถ้าชมผมขนาดนี้ก็ต้องกดติดตามให้ผมแล้วแหละ <laughs> ต้องกดติดตามให้ผมแล้วแหละ วันนี้ผมมามากับไอ้โกะเหมือนเดิมนะ มากับโกะ โกะเพื่อนชั่ว <laughs> เอาดิเอาดิเอาโอเคโอเคเหมือนจะมาวะตาเนี้ย ใช่ไหมโกะใช่ครับใช่ครับ ไปดิไปดิครับปีนแล้วครับปีนแล้วครับตอนนี้ ข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเจอ เจอฮัลโหล นี่ครับ โอเคโอเค ซ้ำเลยไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่นครับ เฮ้ย บอท บอท นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิง ไปจากไหนวะ มีคนยิงผมอะเมื่อกี้ เฮ้ย นี่นายจะมาตุ๋ยเราไม่ได้นะเว้ย ผมยังไม่ได้คลิปเลยมา โอ้โหโดนนัดเดียว โดนนัดเดียว ความคมความคมไม่มีเลยวะ <laughs> เจ้านายทำไมยิงกากจังครับ ต้องพูดคุณไม่ต้องพูดคุณกุดโกะ ไม่ต้องพูดผมพูดคนเดียวพอ นะครับ <laughs> เกิดอะไรคุยกับตัวเองวะ ผมว่าผมเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นิ่ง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  โอ้โหไม่โดน โอ้โหโดนสองเม็ดสองเม็ด ไม่โดนเม็ดสามวะ ไปดิทุกคน เดี๋ยวขอเก็บปืนแป๊บนะ เดินเข้าหาแม่งเลย ได้ เอ เค มาด้วย มาดิครับ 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 ผมไม่ติ่มนะครับ ผมห้าวด้วยครับ <laughs> เชิญมาฆ่าผมได้เลยครับ เขาอยู่ฝั่งนู้นกันวะ มาแล้วครับ มาแล้ว โกะ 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 พร้อมไหมโกะ พร้อมครับ พร้อมครับ งั้นเราไปเลยครับ อย่า อย่าดักผมนะ อย่าดักผมนะ ไม่กล้าไปฝั่งนี้วะ <laughs> ใจไม่แข็งพอ เราอ้อมไปฝั่งนี้ดีกว่า โอเค ไปฝั่งนี้ดีกว่าทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล ผมยิงไม่ตายเฉยวะเมื่อกี้ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว โอ้โห โดนนัดเดียว โดนนัดเดียว เดียว โกะ โกะ ช่วยด้วยโกะ <laughs> เฮ้ย มีตัวน็อก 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 ใครน็อกวะ โอ้โห <laughs> ไม่ มาโดนยิงผมเฉยเลยวะ โอ้โห หัวร้อน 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 โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ